สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับวันนี้เราอยู่ที่บุญทลิกนะครับใกล้ ช่องตาอูเลยนะครับชุดนี้หกคูณสี่ผมโปรโมชั่นให้นะครับว่าเอาแค่ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับอุบลผมส่งแค่พันเดียวนะครับเป็น ห้าหมื่น ได้ทั้งหมดเลยนะครับผมแถมฮอนให้อีกสองตัวแต่วันนี้อาจารย์เขาขอเพิ่มนะครับ อาจารย์เขาขอเพิ่มนะครับเพิ่ม mix นะครับ mix ตัวนี้ผมเอาเพิ่มอีกแค่ ห้าพันเก้าร้อย นะครับใครมาดูคลิปนี้นะครับมันไปทั่วโลกนะครับทั่วประเทศนะครับ วันนี้นะครับ ผมถ่ายวันนี้นะครับวันที่วันที่หลังหวยออกวันที่สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนี่นะครับ พฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก่อนธันวานะครับใครนะครับอยากได้โทรเข้ามานะครับศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด แปด หก แปด สี่นะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับวิธีการต่อเดี๋ยวผมไม่ต้องไปตัดต่อแล้วนะครับวิธีการต่อก็ยาวๆเลยนะครับตัวนี้อาจารย์ ครับผมอ่ะ ถ่ายหน่อยนะครับ โอเคมาครับมาดูนะครับชุดนี้นะครับวิธีการต่อผมแถมอะไรไปบ้างนะครับสวัสดีครับ ไม่ค่อยได้เห็นหน้าเห็นตาผมนะครับไม่ค่อยได้ออกกล้องเท่าไหร่นะครับช่วงนี้ครับวันนี้นะครับมาที่บุญทลิกดูนะครับเซตที่ผมให้มาก็คือ อ่าจะมีสายนะครับ จาก อ่าคอร์สนะครับเข้าไปนะครับด้านบนตัวนี้นะครับใส่ง่ายๆปึ๊บก็นะครับ เรียบร้อยนะครับจากมิกลงมานะครับผมทีนี้สายนะครับมันจะมีอยู่สองชุดนะครับ มีชุดกลางกับชุดเบสนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาใส่ชุดกลางก่อนชุดกลางก็คือด้านบนนะครับผม ชืบอันนี้ชุดเบสนะครับนี่ชุดกลาง โอเคนะครับเนี่ยชุดสายเสียงกลางจะมีอยู่คู่หนึ่งนะครับง่ายๆนะครับมันเป็นสเตอริโออยู่แล้วเราก็แยก ซ้ายขวานะครับ อย่างละเส้นนะครับ Speakon อย่างดีนะครับ เข้าไปเลยนะครับคำว่า input นะครับ เข้าไปแล้วก็หมุนนะครับ ใส่ให้ถูกนะครับ แล้วมันจะเข้าง่ายนะครับ บางคนใส่ผิดนะครับ มันเข้ายากนะครับ แต่มีแรงเยอะๆกดเข้าไปนะครับ ถอดไม่ได้ทีนี้นะครับ ปัญหาเกิดนะครับ ช่วยกันดูนิดนึงนะครับ ซื้อไปก็นี่นะครับ เข้าง่ายแล้วก็หมุนก็เรียบร้อยนะครับ ผม ด้านขวาหนึ่งเส้น แล้วก็จะมีสายลิงก์นะครับ อ่า จะมีสายลิงก์อ่าโอเค สายลิงก์เส้นสั้นนะครับ เอาคำว่า out ออกไปนะครับ เส้นสั้น ก็มาเข้า in ตัวนี้นะครับ ปึ๊บแล้วตัวนี้ถ้ามี horn เราก็ต่อ out ออกไปได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น horn ละ ข้างขวานะครับ อ่า ต่อ horn ออกไปหนึ่งตัว เรียบร้อยข้างขวา ไปดูข้างซ้ายนะครับ ข้างซ้ายก็ทำเหมือนกันนะครับ สายที่ให้มานะครับ สายตัวนี้ผมแถมให้อยู่แล้วนะครับสิบเมตรนะครับ เข้าคำว่า in นะครับ อ่า แล้วก็สายสั้น ครับ สายสั้นลิงก์เข้าไป out นะครับ เข้าคำว่า in ตัวนี้นะครับ แล้วก็ out เข้า horn นะครับ เหมือนเดิมนะครับ โอเค อ่า ทีนี้ตู้เบสก็ทำเหมือนกันนะครับ ตู้เบสก็ออกมาซ้ายขวาอยู่แล้วเส้นล่างนะครับ อ่า ข้างล่าง <coughs> นะครับ ข้างล่างไปซ้ายก่อนเลยนะครับ อ่า ซ้ายนะครับ คำว่า in นะครับ อ่า แล้วทีนี้ก็เหลือเอาสายก็เหลือสองเส้นนะครับ เอาเส้นที่หนึ่งเอานะครับคำตู้แรก แล้วก็มาเข้าตู้ที่สองคำว่า in นะครับ อ่า แล้วก็หมุน แล้วก็พ่วงต่อไปนะครับ ก็คือ เอาแล้วก็ไปเข้า in จบแล้วนะครับ ข้างซ้ายไปดูข้างขวาทำเหมือนกันนะครับ ลูกค้า นะครับ ข้างขวาก็ทำเหมือนกันนะครับ ผม เข้าคำว่า in นะครับ ชึบอ่า สายที่ให้มาสองเส้นนะครับ เราก็มาเข้าคำว่า out อ่า แล้วก็เข้าคำว่า in อ่า แล้วก็คำว่า out แล้วก็ in จบแล้วเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมตัดอีกคลิปนึงเดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ขอบคุณครับ ติดตั้งกันเสร็จนะครับ มืดเลยนะครับ รีบนะครับ
เลือกทางเป็นตัวสำรอง ยอมทนหม่นหมองเป็นเงาความหา
สัมภาษณ์อาจารย์เลยดีกว่า เสียงถูกใจนะครับอาจารย์
ครับ
โอเค ขอบคุณครับ
หัก
นะครับวันนี้อาจารย์ลองเทสเองเลยนะครับ ใช้โทรศัพท์ของอาจารย์นะครับ ยาวเลยครับอาจารย์ <laughs> ไม่ต้องเกรงใจครับใส่ให้ดอกหลุดครับผม <laughs> ชุดนี้นะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับ ค่าส่งอยู่ที่พันเดียวนะครับ อุบลราชธานีนะครับ อาจารย์เพิ่มมิกนะครับ เอกแค่ ห้าพันเก้าร้อย ชุดนี้นะครับ รวมทั้งหมด ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นนะครับ ลูกค้าใครเร็วใครได้นะครับ ก่อนปีใหม่นะครับหกคูณสี่นะครับ แถมฮอนให้อีกสองตัว โอเคนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับ